โอ้โหการจับสลากในรอบแปดทีมรอบสองนี้มาแล้วครับคู่แรกครับ เป็นไดนาโมครับกับสดเจริญครับต้องมาเจอกันในคู่ที่สองครับในรอบสองครับนี่ฮะได้แล้วครับคู่แรกครับของรอบที่สอง มาครับคู่นี้ครับ กำนันพิพัฒน์กับมาดามนุชครับเชิญเลยครับ ในคู่ที่เจ็ดของวันนี้ครับ
สายใหม่ ถ่ายรูปให้เขา สายใหม่ถ่ายรูปให้เขา อย่างร้อนเลย ข้างใน
มาครับมาชมคู่นี้ฮะ มีบอก เอฟ ซี นะคะนี่ลิเกซิ่งเบอร์สิบห้าสู้ๆครับนี่ ทิ้งคนสวนยิงลูกไปหน่อยครับโอ้โหนี่ครับมีคอมเมนต์ เอฟ ซี มาแล้วครับตอนนี้ กำนันพิพัฒน์กับมาดามนุชนะครับ กำนันพิพัฒน์ในชุดสี กลมครับ ชุดสีกลมแล้วกันครับ มาดามนุชนี่ ในชุดสีออกบานเย็นครับ ยาวๆกันไปครับตอนนี้ ยังคงชมกันสดๆออนไลน์พร้อมกันสองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับกดเข้าไปที่แฟนคลับ FootballAcademy ครับทั้งสองช่องทางทั้ง YouTube และ Facebook ครับ คุณ โยสกาครับบอก เอฟ ซี นะคะนี่ โจนัสบอกลิเกซิ่งเบอร์สิบห้าสู้ๆครับคุณต้อมมะขามหวานนี่บอก ทึ่งคนสวนยิงลูกไฟหน่อยครับนี่ฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับพูดมีอย่างได้ครับกรรมการปล่อยเอาแล้วดักได้ครับเอาแล้วมาดามนุชมาดามนุชไหลออกมาทางด้านกว้างครับ มาดามนุชออกมาแล้ว โอ้ดีครับทันกันครับคู่นี้ครับมองแล้วนี่โอ้โห กินกันยากครับ โอ้ไม่รู้ว่าเข็นอะไรไปครับผ่านหน้าแอดไปนี่ <laughs> เสียงนี่ได้ลุ้นแหละครับ <laughs> เสียงที่อยู่ในกระติกเนี่ยถือว่าได้ลุ้นเลยกอกแกกอกแกกอกแกกมาเลย <laughs> เออ กรรมการมียิ้มเลย <laughs> ทำไปได้ครับต่อกันไปยาวๆครับ แหมมีแดดแล้วแดดเริ่ม ตลบคนไปทางฝั่งนั้นแล้วครับตอนนี้ ยกยาวโอ้โหออกมาแม่ ยังตาคุ้มไม่ทันแล้วครับภูมินี่ครับมีอยู่นี่ แต่ไหนเคโทษมีดูดูผู้เล่นก่อนครับดูผู้เล่นก่อนครับแหมผู้เล่นบาดเจ็บครับผู้เล่นบาดเจ็บครับ จังหวะเล่นบอลแล้วครับอย่างว่าครับต้อง <laughs> โอเคครับเตะบอลขึ้นให้ครับ <laughs> มีบอกว่า ทิ้งคนสวนครับลูกร้องหาแล้วครับ <laughs> อย่าพึ่งครับให้แกเตะบอลก่อนครับ <laughs> มาแล้วครับตอนนี้มาดามนุก มาดามนุชไปแล้ว ออกข้างไปครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของ กำนันพิพัฒน์ ตอนนี้นี่ต้องสุดยอดแล้วครับตอนนี้ฮะมาถึงตรงนี้ แหมเอาจนได้ครับมาแล้วครับลูกแรกครับ มาดูหน้าจอแป๊บเดียวนี่สกอร์มาเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ กลายเป็นกำนันพิพัฒน์ครับยิงขึ้นนำมาดามนุชไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ คุณโจนัสบอกยิงหน่อยครับเจษฎาพันธ์สองลูกครับนี่ <laughs> ยกไหมยังได้อยู่แล้วเอาแล้วครับโอ้โหต้องมงขึ้นหลังเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ครับโอ้โหมงสวยกว่าศูนย์ได้ครับลูกนี้ครับโอ้เอาแล้วครับไม่เข้าใจครับเนี่ยบอกว่าเพราะเราไม่เข้าใจกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห แม่จะมงขึ้นหลังครับผู้รักษาประตูออกมาครับกลายเป็นมงเข้าประตูตัวเองไปเลยครับกำนันพิพัฒน์เอาแล้วครับกลับมาเสมอกันไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โหเอาแล้วครับมีให้เห็นครับมีให้เห็นแล้วครับ แม่ โอ้ จังหวะดีครับเอาแล้วครับกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับเสมอกันใหม่แล้วครับตอนนี้ หนึ่งหนึ่งครับ โอ้มาถึงตรงนี้แล้วนี่ ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับในคู่ต่อไปครับ ในคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับอสคอยรักครับกับเฮียสั่งลุยครับ เตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับในคู่ต่อไปครับเราจะทำการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ฉะนั้นนี่ขอความร่วมมือเลยครับตอนนี้เตรียมความพร้อมไปเลยครับ หลังจากจบคู่ก่อนหน้าครับจากนั้นเราจะจับเวลาห้านาทีที่ต้องเริ่มทำการแข่งขันได้ครับอสคอยรักครับกับเฮียสั่งลุยครับเตรียมความพร้อมของท่านไว้ได้เลยครับ มาชมเกมในสนามกันต่อครับ โอ้ตอนนี้นี่ เอฟ ซี หลายๆคนนี่คอมเมนต์กันให้กำลังใจกันอย่างเยอะแยะเลยครับตอนนี้ กำนันพิพัฒน์ กำนันพิพัฒน์ต้องทำเกมขึ้นมาใหม่แล้วครับแม่หลังจากยิงขึ้นนำไปแล้วก็ ไปพลาดท่าครับแต่โดนเสมอครับ ฉะนั้นนี่ต้องกลับมาทำฟอร์มทำสกอร์ใหม่แล้วครับ ยกมา ยิงไงโอ้โห เอามีฉลับครับกรรมการชี้ไปที่เตะมุมครับ เป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ เป็นเตะมุม เดมาอุ้ย เบิ้ลมาครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับอสคอยรักกับเฮียสั่งลุยครับเตรียมความพร้อมเลยครับ วันนี้เสียก้างครับเสียก้าง น่าจะไปทันช่วงท้ายครับเสียก้างครับมีครับมีผู้ปกครองพาไปครับเสียครับ ฝากดูแลเด็กๆด้วยฮะเสียครับวันนี้ฮะ มีผู้ปกครองครับที่ฝึกเด็กด้วยกันแล้วครับพาไปครับวันนี้ครับเป็นฝากด้วยนะครับเสียครับ จะเลี้ยงอะไรเด็กๆก็เลี้ยงเลยนะฮะ เลี้ยงเด็กๆเด็กจริงๆเลี้ยงเลยฮะอย่าไปเลี้ยงแต่ <laughs> เสียกัง <laughs> โอ้โห กลับมาที่สนามครับ มาชมกันต่อครับตอนนี้ ได้ ขอมาครับ <laughs> มากันต่อครับ มาดามนุช มาดามนุชยังไง ไปโอ้โหเล่นพื้นที่แคบๆได้ดีครับมาดามนุชยังไงแทงแทงไหมแทงแทงแทงไหมแทงอืม <laughs> เออ เข้าข้างหลังแล้วลูกนี้ฮะ โอ้แดดแล้วครับตอนนี้ โอ้มีโอกาสมาจบโดยการเสมอดีแล้วครับแบบนี้ครับ ยังได้อยู่ ยิงใหญ่โอ้โหตรงเสาหรือเปล่าโอ้ยจังหวะซ้ำครับมีแม่กรรมการบอกไม่โดนใครโอ้โห น่าเสียดายแหละครับแบบนี้เออ โอ้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับจังหวะนี้ครับแม่อย่างว่าครับจังหวะจะยิงจังหวะจะซ้ำครับมีผู้เล่นของมาดามนุนีมา เบียดมาบังมาแซะไว้อยู่ครับเลยทำให้ยิงไม่ถนัดข้ามคานไปเอ้าโดนโต้กลับไหมมาดามนุชมาดามนุชต้องเร่งแล้วมาดามนุชยกมาติดผู้เล่นของกำนันพิพัฒน์กำนันพิพัฒน์กำนันพิพัฒน์ไปแล้วมาทางมุมด้านกว้าง จี้ไหมสับแล้วไหลแถวสองโอ้โห ไม่ทันแล้วครับเออ เผื่อไปเยอะฮะเราบอกว่าอย่างนี้ฮะ โอ้ต้องบอกว่าเผื่อไปเยอะ โอ้มาถึงจุดจุดนี้แล้วนี่ลำบากแล้วครับ เหนื่อยกันทุกทีมครับวันนี้ วันนี้นี่มีหลากหลายรายการนะฮะมีกระซุกกระเซไปทางนี้ มาหลายๆหลากหลายกันมาได้นะฮะกองอำนวยการนี่มีรองเท้าไว้บริการครับอาวุธใครนี่ชำรุดทรุดโทรมหรือบกพร่องตรงไหนนี่มาครับ ที่กองอำนวยการเรามีครับโอ้ราคาหน้าสนามจากแปดเก้าศูนย์ลดเหลือแปดศูนย์ศูนย์นะ และมีถุงเท้ายาวไว้ด้วยครับตอนนี้ เฉพาะนักเตะเรานี่ นักเตะนี่ถุงเท้ายาวนะฮะสนับแข้งนะฮะต้องพร้อมนะครับ ฉะนั้นนี่ขอความร่วมมือกับนักเตะทุกๆท่านและทุกๆคนเลย คู่ต่อไปเชิญเลยครับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเชิญเลยครับ ต่อสอไปแล้วครับกับเฮียสั่งลุยครับเตรียมความพร้อมเลยครับ ช่วงท้ายของเกมการแข่งขันครับในคู่ที่เจ็ดแล้วครับ โอ้ตอนนี้นี่เวลาเวลานี่ อาจจะครับเกี่ยวกันมาหลายๆที่หลายๆทางครับ ยังได้ ย่ออยู่ ไปได้ไหม ยังได้อยู่ยิงใหญ่ แม่จังหวะนี้โดนไหมกรรมการบอกไม่โดนครับแม่ไม่โดนครับไม่โดนเล่น จากหลังประตูครับโอ้มีหมวกล่วง อุตส่าห์ตั้งใจจะวิ่งหมวกมันยังล่วงอยู่ <laughs> เออ เชิญเลยครับ ยาวกันต่อครับ โอ้ขอบคุณทุกๆท่านและขอบคุณทุกๆคนเลยครับทำในออนไลน์กันตอนนี้มาแล้วมาอุ้ย แม่ สกอร์ยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นทีมงานของกำนันพิพัฒน์ครับยิงสองลูกครับแต่สกอร์หนึ่งหนึ่งครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นครับณตอนนี้ครับ ชนะสามคะแนนเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับฉะนั้น ไม่เป็นพอดีโอ้โห โอ้อยู่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับผู้รักษาประตูของมาดามนุช แม่ โอ้ยิงไม่ใช่ เอาแล้วบอลยาวๆไม่ได้ครับโดนสองครับแซนวิชครับจังหวะนี้ ออกได้ไหมยกยาวออกมาได้ครับเอาแล้วครับกำนันพิพัฒน์กำนันอู้ปั๊มกันระบาดครับอู้ต่อครับกรรมการบอกเล่นต่อไปครับเล่นที่บอลปั๊มที่บอลแม่ออกหลังครับกรรมการให้เป็นเตะมุมก็จังหวะนี้ครับดูนักเตะก่อนครับ ไหวครับไหวครับเล่นต่อไป โอ้สุดยอดครับ speed แกเร็วเหลือเกินครับผู้เล่นของมาดามนุชครับ เข้าเร็วเหลือเกินครับ อยากได้ไหมแล้วยิงเฮ้ย โอ้โห เป็นไปได้ครับจังหวะนี้ครับเอาแล้วครับเป็นมาดามนุชครับยิงแซงไปแล้วสองหนึ่งครับ โอ้โห จากเป็นฝ่ายตามหลังกลายเป็นยิงแซงเลยครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับเอาแล้วครับกำนันพิพัฒน์ครับตอนนี้ครับโอ้โหเรื่องใหญ่เลยครับนำอยู่ดีๆครับแม่กำนันพิพัฒน์ กำนันพิพัฒน์นำอยู่ดีๆตกเป็นฝ่ายตามหลังเลยครับโอ้โหเป็นไปได้เหลือเกินครับ เอาแล้วครับโอ้โหบุกเข้าใส่แล้วบุกหนักแล้วครับมีโอกาสเยอะนะครับสำหรับกำนันพิพัฒน์ครับแต่ทำไม่ได้ครับ แม่พอโดนจังหวะโดนสวนมานี่เรื่องเลยครับบูลลี่เลยครับฟุตบอลเจ็ดคนครับบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเป็นไปได้และเป็นไปแล้วครับ เออ ในคู่ที่สองนี่ถ้าจำไม่ผิดครับโอ้ตีเสมอแบบวินาทีสุดท้ายครับแม่ มีการฟาวเกิดขึ้นครับจังหวะนี้ ในคู่ที่สองระหว่างเสริฐเจริญกับสิริเกษตรนี่ตีเสมอกันวินาทีสุดท้ายมาแล้วครับนาทีบาปครับ ไปดูย้อนหลังกันได้ครับ ฉะนั้นนี่มันไม่แน่จริงๆครับสนามบอลเจ็ดคนครับ สนามใหญ่ก็จริงครับสนามแห่งนี้ครับแต่มามาอีกแล้วไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนกันโอ้โห คู่นี้เป็นอะไรกันครับเนี่ยโอ้มีให้เห็นหลายช็อตเลยครับ โอ้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ นี่ครับคุณสุภวัฒน์บอกสุดยอดโค้ชนี่ โอ้ เอาจนได้ครับตอนนี้ครับมายังไงครับ ขอบคุณครับยังสวัสดีทาง เมืองย่าครับสนามเมืองย่าครับ มีเวลาแล้วโดนอีกใบลูกนี้โอ้รักษาประตูขึ้นไป power play เลยครับ โอ้แกขึ้นไปยังกับฟุตซอลครับ power play เออ นัดแรกยากเสมอครับ หากพลาดท่าไม่มีคะแนนในนัดแรกในนัดที่สองนี่มันจะเหนื่อยฮะ กำนันพิพัฒน์ในนัดที่สองนี่ต้องไปเจอกับ เจอกับ สิงเบ้งเนี่ยสิงเป้งสิงเบ้งเนี่ยประมาณนั้น ตัวรู้สึกไม่ชัดเอาแล้วโดนไหม ไม่ได้